ใต้แสงเทียน
คืออะไร ชอบอะ
สะดือได้ไหม
ไป
มาจ้ะ
พี่บอลกอดเหรอ ชมตัวเองอยู่เนี่ย
ถ่ายรูปให้หน่อย
อะไร
ถ่ายรูปให้หน่อย
ไม่มีคนชมไง
พี่นิกอยากถ่าย
สวยไหมวันเนี้ย
สวยมาก
สวยไม่สวย
พี่บอลถ่ายให้หน่อย พี่นิกซี่มือไม่ใช่ไม่ใช่
ถ่าย
มินิ
ถ่ายอะไรอ่ะ
ขอบคุณกับไม่เสียงไม่มีสัญญาณตอบรับ
ใส่อะไรอ่ะ
ไปถ่ายรูป
ใส่อะไร
ไปจริงอะนะ
เออ ไม่เห็นบีเห็นไหมบีตก
มีนกมีนก
บอกว่าให้ส่ง
พรุ่งนี้ไปนะ
มีไปถึงนี่กี่โมงอ่ะ
ให้เข้าว่า
เฮ้ยพรุ่งนี้
เซ็นทรัลลาดพร้าว
พรุ่งนี้เข้าได้นะ
ขนมมาฝากด้วยนะ
AF10 ก็ไป
เอาขนมมาฝากด้วย ไม่ใช่เมืองทองเหรอ F สิบอ่ะ
เออคนละที่กันนะ
เออ
ทำไมพี่เต้ต้องตาเหล
นึกไงนึกตารางงาน
ไม่ใช่ไม่เขาไปร้องเพลงงานเดียวกัน
ร้องด้วยเหรอ
แล้วเนทได้ลองป่ะ
คือหนูไปเป็นแบบเซเลบ
เฮ้ยไปเดินเขาไม่ร้องไม่ได้ห้าเอนะ
ไปรับ
ได
ไปรับไอโฟนอย่า
้
เฮ้ยเขาบอกต้องร้อง
งเดียว
ไม่ของหนูแบบเป็นเซเลบแล้ว ไปแบบเดินสวยๆ
อืม
พี่ 5S มาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ต้องคว้าห้าซีให้เลย
ต้องให้ห้าซี
อย่าไปเดินขวางคนเขาเข้าคิวเขาเหยียบเอานะ
ต้องคว้าห้าซีให้
อ๋อเหรอ
เนทต้องให้ห้าซีมาปล่อยพี่นะ
เดี๋ยวกลับไปไม่พี่รีบกลับอ่ะ จะรีบกลับไปเลือกเสื้อผ้า
อ๋อ
เดี๋ยวจะไม่ได้เสื้อผ้าสวย
นี่เหรอ
เอาเอาเอาล็อกแล้ว
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
เอาเมื่อกี้กดนั่นเลยนะ
มันเลยเวลาไง
เหรอ จริงเหรอ
จริง
อ้าวเหรอ
ไม่เชื่อลองใหม่ลองใหม่เนี่ยปิดประตูปลดล็อกแล้วกดปลดนับหนึ่งถึงหกสิบอ่ะ
เนทนี่ก็เชื่อคนง่ายเนาะ
หกสิบ
เอาจริง
อ่ะ มีเวลาหนึ่งนาที
อ่าถ่ายรูปอีกหนึ่งนาที
ๆไอะอีกหนึ่งนาทีไป
มึงเวลาหนึ่งนาทีถ่ายรูป
ถ่ายรูปหนึ่งนาที
เดี๋ยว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 
ดูดูไปทำได้นะ
อาหารให้ครบมุมสอง
จัดฟันน่ะ
อะไร
หืมอีหยังวะจ๊ะ
มันยังดีกว่าเยอะ
พี่จัดฟัน จัดฟันบอก โดนระบอก
อ่ะอย่าง
มีแต่อีหยัง
เมื่อวเมื่อวานนี้ติ่งเราก็ภาษานี้ไปแล้ว
เป็นคนขอนแก่นแต่ไม่รู้ตัวที่ไหน
เมื่อวานเนี้ยคนคนคนขอนแก่นเหมือนกันแต่ไม่รู้คนที่ไหน
โอ้ยเขาเป็นเขาเป็นคนโคราชด้วยนะ
คนขอน
เออ
คนโคราชคนโคราชกัน
บ้านอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ
โอ้นึกไม่จำไม่ได้
จำไม่ได้
อันนี้ดึงประตูเลย
เออจริงด้วย
เออจริง
อ้าวงี้รถก็ไม่หายแล้วดิ
ไม่มีใครเอาหรอกไม่รอยเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเฉียวหน้าเฉียวหลัง
นี่ปิดพี่บอลละ
ไม่ใช่ลิ้นไม่ใช่รถ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้ว
อาจารย์
พูดเล่น
อนุมัติผ่านแล้วเหรอ
ถามพ่อหรือยัง
เอ้ยเมื่อวานเมื่อวาน
เออได้ปะเนี่ย
ตังค์ไม่มีตังค์
เมื่อวานแม่มาหรือเปล่า
ไม่
คิดไปเถอะ
พี่ว่าแม่ไม่นะ
แม่บอกตังค์อยู่กับกู
คิดไปเองคิดไปเองเหรอ
เออ
ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
แม่แบบ ใช้คันนี้ไปก่อน
เนทนะติดสินบนเดี๋ยวจะเป่าหูให้
ไปติดสเกิร์ตใหม่ก็พอละ บอกของคุณสุภาพเหรอ
เป่าหูคุณสุภาพ
ไม่เอาเลยว่าจะรอรถมา
คุณสุภาพไงนะ
ผ่านมาเหอะผ่านมาเหอะ
AF AF สิบเจ็ดอ่ะ
พักก่อน ไปจริงแล้วนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บาย
สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรถก็ล็อกอีกรอบนึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเอ่ยชื่อด้วยสิ
สวัสดีค่ะ
จำไม่ได้
อ๋อยจำได้
ไม่ได้หรอก
จำได้
เอาลองสิ
เอาเอาใหม่
เดี๋ยวถ้าเอ่ยไม่หมดเดี๋ยวจะนั้นไง
กว่าจะไล่ชื่อหมดก็สองทุ่ม
เออเอานับใหม่
รถล็อกอี
เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง
เอาปิด ประตูก่อน
พรุ่งนี้ย้ำอีกทีหนึ่งสามทุ่มที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
ไปปิดห้างเหรอ
ลาดพร้าว
พราว
เอสด้วยเหรอ่ะ
มีเอสด้วย
หนูไปหนูไปสามทุ่มเลยป่ะ
รู้ไหมตรงไหนอ่ะ รู้รู้ไหมตรงไหน
ใช่ ข้างบนค่ะ
ฝั่งไหน
ฝั่งไหนไม่รู้
ข้างบนไหนวะ
ฝั่งตึกจอดรถ
ฝั่ง BCC ป่ะ
งานปิดหรือเปล่าจอรถ
ฝั่งตึกจอดรถนะ
งานปิดแต่เราเปิด
เอาใครเปิด
เรานี่แหละเปิดเอง
ฮะ
มันอยู่ในโรงแรมเลย
ไม่ฝั่งจอดรถฝั่งตึกจอดรถที่ข้างบนนี่มันเป็นห้องแบบกั้นปิดแอร์อะ
ทางจอดรถ
เฮ้ยที่มันเป็น
งั้นก็ถามทางพี่บอลก็ได้
ติดกับ BCC ใช่ไหม
แล้วพี่ตีกันอยู่กับยามไม่นู่นเนี่ย
เจนซีกับยามทุกที่อะ
สีคนในเครื่องแบบตลอดอ่ะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปเป็นอะไรนะ
ไปเป็นเซเลบ
เซเลบ
เป็นแหละ
อย่า
ขอสำเนียงใหม่ดิ
ฮะเสร็จเล็บ
มีจะได้จริงเหรอเนี่ยไอโฟนให้สักไปแล้ว
เดี๋ยวก็ส่ง Morning Glory Red
ไปแล้ว นะ
เขาบอกให้แต่คน
อย่าไปหวังไว้
Spoiler
ร้องเพลงนะ
เยอะนะเดี๋ยวเขาไม่ให้
ฮะ
เขาบอกให้แต่คนร้องเพลง
เอาเขาบอกหนูแล้ว
เออ
จริงเหรอไอยังไม่ได้เลยนะ
5C อะเหรอ
ห้าซีใช่ไหม
เลือกสียัง 5C อะ
ห้าซีใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ พรุ่งนี้ก็รู้เออ
เชื่อหนูเลยพูดเลยว่าอวด
เมมเต็ม
อะไร
ปิดประตูเลย เอาชูมือแล้วปิดประตู
บาย
สนุก
เดี๋ยวบอกเอ๊ะทำไม 5S มันหนาเท่า 4S เลย
ทำไมมันดูแบบดูดู
ก็เอา 4S มาให้
เขาแจกของเหลือไง 8กิก
ดูเตี้ยกว่า
เออแต่กี้ก็เอาอ่ะเฮ้ย
แต่ป้ายไม่มืดเลย
มืดแล้วอะตอนนี้
ไปอยู่บริษัทเที่ยนั่นนายกว่านี้
บาย
ไปไหนเนี่ย ไปสามเก้าหรือเปล่า
บาย
เฮ้ย
ไปทำไมอ่ะ
ไปสามเก้าหรือเปล่าเนี่ย เปล่าใช่ไหม
คาดเบล
เปล่าไปเดี๋ยวเจอกูตกใจไหม.